กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการเมาส์เมามันนะคะ วันนี้เนี่ยเราต้องพูดถึงเรื่องของสุขภาพที่เราทุกคนเนี่ยพยายามตามหาสุขภาพที่ดีมาให้กับร่างกายตัวเอง พยายามตามหาอาหารที่ดี พยายามตามหาผลิตภัณฑ์ที่ดี รวมไปถึงพยายามตามหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดี แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาหารที่เรากำลังทานอยู่นั้นมันดีหรือไม่ดี แล้วถ้าไอดีเนี่ยมันจะแพงไหมซื้อที่ไหนมันซื้อไม่ได้นี่ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะ อาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์ค่ะ นักวิชาการทางด้านโภชนาการและผู้ก่อตั้งศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับสวัสดีและขอบคุณอาจารย์มากเลยครับมาร่วมรายการที่เป็นประโยชน์ให้ประโยชน์กับเรามาก
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีครับ ครับ
ต้องถามก่อนไหมว่านักโภชนาการคืออะไร
<laughs> นักโภชนาการก็คือผู้ที่เรียนมาเรื่องของอาหารต่างๆ วิธีการใช้อาหารหรือศิลปะในการบริโภค เพื่อให้ตัวเองมีสุขภาพดี
อืม กินให้สุขภาพดี
กินให้สุขภาพดี
อืม
ใช่
แล้วนักโภชนาการบำบัดล่ะคะ เราจะได้ยินคำนี้บ่อย
บำบัดคือการรักษา บำบัดคือเอาออกไป หมายถึงว่าเป็นนักโภชนาการที่ปรุงอาหารในเป็นพิเศษขึ้นมาเพื่อให้ผู้ผู้ป่วย
อ๋อนั่น
แล้วเอาไปบริโภค
สำหรับคนที่ป่วยบางอย่างแล้วสมมุติเป็นเบาหวาน
เอาไปบริโภคใช่
อืมต้องพึ่งตรงนี้
เราก็ปรุงอาหารขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับผู้ป่วยชนิดนั้นๆเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นเอาไปบริโภค
จัดส่วนผสมของอาหาร
ใช่ แล้วก็จะจะอาจจะมีแผนโภชนาการอื่นๆที่จะต้องปฏิบัติร่วมด้วย
ๆค่ะ
นะครับเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นมีความจำเป็นในการใช้ยาลดลง
อืม
ส่วนคำว่าโภชนาการบำบัดคือ
อืมก็คือเอาอาหารไปกินแทนยารักษาโรค
เป็นกรรมวิธี เป็นขั้นตอน
เป็นเป็นกระบวนการ
เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอน
ของการดูแลหรือบำบัดโรคต่าง
เลือกรวมถึงการการเลือกสรรต่างๆนานาส่วนผสมด้วยใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ครับเออฟังดูเหมือนเป็นเรื่องร้ายแรงนะ ว่าวันนี้เรากินอาหารกันแบบไม่มีประโยชน์เหรอครับ
ถูกต้องครับคนคนปัจจุบัน
อ้าว
<laughs> ที่โดยเฉพาะยิ่งคนปัจจุบันที่มีฐานะค่อนข้างดีนะ
ค่ะ
ครับในภาวะสังคมปัจจุบันเนี่ยนะ
ก็มี ใช่ใช่มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งซึ่งที่มีชื่อเสียงมากพูดมาคำเดียวผมสะดุ้งเลย
ครับ
ว่าคนรวยสมัยนี้มักกินขยะเป็นอาหาร
อ้าวคนรวยทำไมไปกินขยะ
คนรวยก็มีตังค์น่าจะไปซื้ออาหารดีๆหนูก็เห็นเขา
ใช่
เออ
ทานภัตตาคารทานอะไรดีๆนี่
เออก็ไปกินขยะกันทำไมแล้วไปกิน
คือความหมายของท่านก็คือหมายความว่าเรากินอาหารต่างๆเข้าไปเนี่ยแทนที่เอาไปเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ
แต่มันกลับเอาไปนอกจากเป็นประโยชน์แล้วมันจะมีส่วนเกิน
ค่ะ
ไอ้ตรงส่วนเกินนี่แหละมันก็คือส่วนที่เอาไปทำลายสุขภาพ
อืม
บ่อเกิดของโรคอะไรบ้างอาทิเช่นเบาหวาน
ของโรคต่างๆใช่เช่นโรคอ้วนก่อน
อ้วนก่อน
อ้วน
คนอ้วนคือคนที่ผิดปกติทางตับ คืออ้วน
ตับไม่ผลิตสารย่อยอาหาร
ตับไม่ตับไม่ปกติ มีการควบคุมอาหารที่ไม่สมดุล
อ๋อ
อ่า
อืม
พอตับเริ่มผิดปกติก็อ้วนพออ้วนต่อมาก็เกิดความดันสูง
ครับ อ้วนแล้วเป็นความดัน
ความดัน
ความดันสูงก็เป็นเบาหวานตามมา
เบาหวานพอเบาหวานมาปั๊บสามัคคี
ตามมาก็
หัวใจมาเลย
ชุมนุม
เป็นโรคความดันเป็นเบาหวานเป็นไขมันสูงแล้วก็โรคหัวใจ
มัน
สักพักก็ตาย
มันมาเป็นเพื่อนกันหมด
ใช่
<laughs>
มันมาเป็นเพื่อนกันหมด
หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็มาเป็นเพียบเลยครับ
ครับ ครับ
อีกหลายสิบโรคเลย
เป็นก็บอกสามัคคีชุมนุมสารพัดโรคจะมาเมื่อเป็นเบาหวานแล้วนั่นแสดงว่าคนรวยๆเอ่อ
ติดตามมา ใช่ใช่ ใช่
อร่อยมาก่อน
<laughs> ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่อร่อยมาก่อนแล้วเป็น
ระวังนะ
ส่วน
คนที่อ้างว่าไม่ค่อยมีเวลา
ค่ะ
อืม
จังฟู้ดเนี่ยมันเร็ว
ครับ เร็วและ
เร็ว
เร็วแล้วอร่อย
สะดวกและ อร่อย
อร่อยนะเราเราเรายอมรับ
อร่อย
ใช่
นะ
อ่ะเบอร์เกอร์
เออ
อร่อย
ใช่
อร่อยจริงๆแล้วร้อนๆเห็นเห็นเกรียมๆเราก็ยังชอบเลยว่าอร่อยแต่ถ้ายั้งไว้บ้างก็ดีนะ
ครับ ใช่ ครับ
เรื่องนิดนึง
ควรควรจะพอสมควร
แต่เราก็มองว่าอ้าวเบอร์เกอร์อ่ะ ขนมปังเป็นคาร์โบไฮเดรต
ขนมปังเออ
ครับ
เนื้อเป็นโปรตีน
เนื้อ อืม
ครับ
มีผักอีก
อืม
ครับ
แล้วมีวิตามินซีมันก็น่าจะมีมันก็น่าจะเป็นอาหารห้าหมู่ได้นะคะอาจารย์
มันมัน อยู่ผสมอยู่ ใช่
ทั้งในขนมปังทั้งผักทั้งเนื้อเนี่ยในส่วนนั้นเนี่ยในรายละเอียดตรงนี้มันมีสิ่งเป็นประโยชน์
ครับ
เช่นขนมปังก็เป็นแป้งแป้งเอาไปสร้างพลังงานใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ในขนมปังเนี่ยบางทีมันมีพวกสารกันบูด
โอ้
ครับ
มันมีนู่นมีนี่เป็นเคมีที่ปรุงแต่งเรื่องสีรสกลิ่น
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือส่วนที่เป็นพิษ
อืม
ผักเนี่ยคือผักที่มีสารปรุงสารเคมี
ครับ
เข้ามาปนเปื้อนดังนั้นประโยชน์มันก็คือไฟเบอร์วิตามินเกลือแร่แต่โทษมันก็คือพวกสารก่อแมลงต่างๆยาฆ่าแมลงต่างๆ
ครับ โอ
อ้
ยมีโทษเครียดควบกันมา
ืม
ควบไปด้วยเนื้อ
ด้วย
ประโยชน์มีแต่โทษก็ตาม
มีใช่ใช่เนื้อสัตว์ได้โปรตีนใช่ไหม
เออ
ได้ไขมันที่ร่างกายต้องการแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันมันก็มีฮอร์โมนที่แฝงอยู่ในเนื้อสัตว์
เขาเร่งเร่งเร่งสัตว์ให้โต
อืมอืม
มีเรื่องพวกเคมีภัณฑ์พวกวัคซีนต่างๆเนี่ย
ครับอาจารย์ครับสำคัญที่สุดเรื่องโภชนาการผม ต้องว่าก่อนเริ่มจาก ความเข้าใจก่อนดิ
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ
เพราะว่าเราเป็นแหล่งข้อมูลเราเป็นแหล่งความรู้
ครับ
ศูนย์เราเป็นแหล่งความรู้ที่ถ่ายทอดให้กับผู้สนใจ
ครับ
พร้อมกับเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ที่ป่วยทั้งหลายเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแนวจากการกินยาการหาหมอมากินทางด้านธรรมชาติ
อาจารย์ครับผมขอขัดจังหวะนิดนึงผมจะพูดได้ไหมว่าที่คุณป่วยเป็นโรคเนี่ยเพราะคุณกินแบบนี้
ถูกต้องครับ
อ้าว
ถูกต้องครับ
เออแทบจะเฉพาะเลยนะเป็นเบาหวานคุณมักจะมีนิสัยการกินแบบเนี้ย <coughs> ที่เป็นเบาหวาน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนที่เคยกินยาแล้วรักษาโรคที่เป็นอยู่อย่างเช่น
อืม
คนที่เป็นเบาหวานมันก็ต้องมียาเบาหวานยาความดันยาอะไร
ครับ ยาความดันยาไข
ด้วยไหม
ยาหัวใจคือมันมีพวกนี้อยู่แล้วที่เขาต้องกินหนู
มัน ใช่ใช่
อืม
ถามว่า แล้วอาหารมันจะไปทดแทนยาได้หรือมันจะช่วยได้เหรอคะ
จะสู้จะ
คือ
สู้
สู้ยา
คือ
ยาได้ไหม
ได้เหรอ
คือกระบวนการเราเนี่ยซึ่งเราทำอันนี้มาสิบหกปีแล้ว
ครับ
นะครับเรามีคนป่วยเบาหวานเนี่ยเป็นนับเป็นพันๆคน
อือฮะ อาจารย์บันทึกสถิติไว้ด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เรามีผู้ป่วยที่ไม่ต่ำกว่าสักสามร้อยถึงสี่ร้อยท่าน
ค่ะ
ที่ตอนนี้มาหันมาใช้หลักการทางโภชนาการแล้วยุติการใช้ยาทุกชนิดอย่างสิ้นเชิง
อาจารย์ครับผมสนใจมากเลย
ครับ
เบาหวานเนี่ยนะครับ
อืม
อาจารย์ใช้ โภชนาการ
ครับ
บำบัดเนี่ยนะครับ
ครับ
ระยะเวลาเท่าไหร่เบาหวานถึงดีขึ้น
ถ้าในกรณีเอาเป็นกลางๆก่อนนะ
กลางๆครับกลาง
กลางๆเบาหวานน้ำตาลสักสองร้อย สองร้อยห้าสิบ
ๆครับ
อาจจะเป็นมาสักห้าปีกินยามาประมาณนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้คือระดับระดับกลางๆเนี่ยถ้าใช้โภชนาการตามแผนของเราเนี่ยผมคิดว่าในในหนึ่งเดือนแรก
ครับ
หนึ่งเดือนแรกนี้น้ำตาลควรจะลงไปอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ภาวะน้ำตาลปกติเท่าไหร่ครับค่าของ
ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบ
ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านเอ่อเข้าใจไว้นี้ก็ดี
อืม
ปกติไม่ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบ
คนทั่วไปธรรมดา
แต่ว่า
ใช่
คนที่เป็นเบาหวานเขาตัดสินกันที่หนึ่งร้อยสิบหก
เฮ้ย
อ๋อ
มันแค่เกินไปอีกหกเองอะ
ใช่
แต่เป็นเบาหวานแล้วเหรอ
เป็นหรือยัง
ถ้าเกินแล้วก็คือเป็นผู้ป่วย
เขาบอกว่าเบาหวานนี่เป็นโรคของกรรมพันธุ์ด้วยนะ
ส่วนหนึ่งครับ
ถูกถูกต้องครับ
ส่วนหนึ่งเบาหวาน
แล้วก็เป็นมาจากพฤติกรรมการกินด้วย
ใช่
นะครับทีนี้สถิติได้ได้บันทึกเอาไว้อาจารย์ได้ได้ได้ทำมาเรื่อยๆเนี่ย
ใช่ ครับ
โอ้โหจะบอกว่าอาจารย์เนี่ยจะเป็นกูรูทางเรื่องโภชนาการที่จะอยู่ประจำกับเราทุกวันพุธด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
เออผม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 ยินดีนะอาจารย์เพราะว่า
ครับครับ
อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็เราเราเนี่ยเข้าใจในเรื่องการกิน
ครับ
ค่ะแล้วหนึ่งคำถามที่ต้องถามอาจารย์ว่าคือพอใช้อาหาร
ครับ อืม
อืมอืม
บำบัดช่วยโรคได้
อืมฮึ
มันจะกินได้เหรออาจารย์
กินได้ครับเราเอาแบบ
คือมันจะกินลงไหมใช่ไหม
ใช่คือพอ
อ่ะให้ผมพูดแทน
พอเรานึกถึงว่าอาหารบำบัด
อาจารย์ อืม
มันต้องมีผักผักอันนี้ก็ผักอันนั้นก็ผักอันนี้ก็ผักมันจะกินได้เหรอ
เลี่ยนเลี่ยนไหม มัน มันจะกระหยิ่มบืยไหมมัน
ครับ
เออ
แบบมันจะกินลง
อ่า
อร่อยเหรอมันอร่อยเหรอ
หรือเออนี่สิอาจารย์
อันนั้นมันเป็นโภชนาการอันนั้นมันเป็นโภชนาการแบบโบราณ
ยกตัวอย่างได้ อ๋ออันนั้นแบบ
อื
อ่าแบบโบราณ
โบราณอ่าครับ
ม
แล้วนี่เราเป็นโภชนาการที่อยู่ในยุคสมัยที่ต้องเอาใจผู้บริโภคด้วย
พัฒนาแล้ว
ดังนั้นเราต้องอาศัยการดีไซน์
เอออาจารย์พูดได้เลยครับ
การดีไซน์การดีไซน์อาหารที่เราออกมาเนี่ยเพื่อให้ทำไงคือหนึ่งกินแล้วน้ำตาลลง
อาจารย์อาจารย์เอากันว่าสโคปมาตรงเบาหวานเลยดีกว่า
ครับ
อ่ะ
สมมุติเป็นเบาหวานเนี่ยอาจารย์จัดอะไรให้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 ทาน
ก็กินแล้วหนึ่งน้ำตาลต้องลง
ค่ะ
สองกินแล้วต้องอร่อย
อ่าเห็นไหมทาน
น้ำตาลลง
เพื่อไปทดแทน
ลงแล้ว
อร่อย
ทดแทนความเคยชินของผู้ที่เคยกินเบาหวานกินอร่อยเนี่ย
ครับ
เอานี่มากินแทนซะอร่อยเหมือนกัน
อือฮึ
แต่เพียง
อ๋อ
อาจารย์อาจารย์จะยกตัวอย่างได้บ้างไหมครับ
แต่คนละรสชาติ
น่าสนใจมาก
ว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง
มันจะเป็นมันจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มของธัญพืช
คร่าวๆ ธัญพืช
ธัญพืชนี่คือเมล็ดธัญพืชหลากหลายซึ่งจริงๆแล้วผมเริ่มต้นจากการเอาหกสิบชนิดของธัญพืชต่างๆเนี่ยมาเลือก
ครับ
ก็พบว่ามีแค่เพียงเจ็ดชนิดเท่านั้นที่
ค่ะ
ที่
สามารถคำนวณทางด้านโภชนาการและมาลงตัว
ครับ
อืม
เป็นอาหารที่เกิดการสร้างความสมดุล
ค่ะ
ขึ้นมาในร่างกายมนุษย์
โอ้โห อืมอืม
นะครับเป็นสุดยอดของอาหารของมนุษย์เลย
อันธัญพืชเจ็ดเจ็ดชนิด
เจ็ดตัวใช่ครับ
แล้วอะไรที่ทำให้อร่อยครับ
ตัวตัวธัญพืชเจ็ดชนิดกับตัวกรดอะมิโนอีกกลุ่มหนึ่ง
นี่ไง
ซึ่งจะเป็นตัวที่เอาไปเป็นตัวสร้างโปรตีนให้กับร่างกาย
ค่ะ
อืม
ตัวโปรตีนนี่คือตัวตอบโจทย์ในการที่จะเอาไปสร้างให้เกิดกระบวนการ
ครับ
ซ่อมแซมร่างกายซ่อมแซมตับอ่อนเป็นการสร้าง
ครับ
กล้ามเนื้อเป็นตัวเรียกกล้ามเนื้อเป็นการตัวกำจัดเซลลูไลท์หรือไขมันส่วนเกิน
ครับ ครับ
ที่เราไม่ต้องการออกไปด้วยในขณะเดียวกัน
อือฮึ
แต่การที่จะอร่อยหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่เครื่องชง
เครื่องชง
เครื่องชงคือเอาไปชงกับอะไรเพราะของเรามันเป็นผง
ครับ
นะฮะเป็นผงเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตถามใช่ตัวนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็คือตัวทานแทนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้
ทาน ชื่อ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 
อาจารย์เขียนเออซองนี้เขียนว่าทานแทน
อันนี้อันนู้นเปียก
คือตอนแรกตอนแรกเราเรามองว่า
อันนั้นนู้นเปียกอันนี้เอานี้อันนี้อันนี้อันนี้
เปียกใช่ไหมหนูหนูจะชงแบบทั้งซองเลยหนูนึกว่าวิธีการชงคือใส่ซองเข้าไปแบบนี้ <laughs> ต้องฉีกก่อนนะคะคือตอนแรกเนี่ย
เท่มาก
เออชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่มากอะแทน
แทนแทน
อ้าวแล้วภาษาไทยอ่ะ
แทน พออ่านเป็นภาษาไทยทานแทน
เท่ไหม
ครับ
ความหมายบอกเลยว่าทานแทน
แทนในสิ่งที่คุณขาดอ่ะ
ใช่
ทานแทนอาหารหนึ่งมื้อ
แล้วมันเป็นผงผง
ใช่ไหมครับ
เป็นผงซึ่งซึ่งซึ่งหอมมากนะครับ
ธัญพืช
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเท่มากอ่ะแล้วมีนัยยะซ่อนอยู่เนี่ยชื่อบอกได้เลยอ่ะตอบโจทย์ได้เลยอ่ะครับ
ครับ
โอ้โหอาจารย์คิดค้น
ทานหนึ่งมื้อเหรอคะซองหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งซองคือแทนอาหารหนึ่งมื้อด้วยการชงกับอะไรก็ได้ที่เราชอบ
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวนะผมยังไม่เคยทาน
เมื่อกี้บอกว่าอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ชงชงอะไรชงยังไง
ชงเครื่องชงเช่นนมเปรี้ยว
เอาเดี๋ยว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 อาจารย์เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยว
มันเกิดคำถามเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้อร่อยเนี่ยอาจารย์แนะนำเลยดีกว่าผมจะชงอะไรให้ให้อร่อย
ถ้าเผื่อเป็นไทยๆนะ
ครับไทยๆครับ
และคุณมีเครื่องสักเครื่องหนึ่งเพื่อใช้สกัดแยกกาก
ครับ
จากผลไม้
คั้นกากเครื่องแยกกาก
ครับครับ
อ่าอ่าซื้อสักเครื่องหนึ่งสองสามพันบาทได้แล้ว
คั้นกาก
ครับ
คุณจะใช้แอปเปิลก็ได้
ครับ
ใช้แครอทก็ได้
ค่ะ
ครับ
ฟักทองดิบก็ได้
ครับ
อ่า
ใช้แตงโมก็ได้ใช้ฝรั่งก็ได้ใช้กีวีใช้สตรอเบอรี่ใช้
ค่ะ ผลไม้
แล้วแต่สรรหาที่เราชอบกินอะไร
แต่ไม่แต่ไม่ใช่ทุเรียนนะ
แต่ไม่
โอ้ย
ไม่ไม่ใช่ทุเรียน
ทุเรียนหมอนข้างมากินเล่นๆไม่ได้นะอ้วนตายเลย
ครับครับ
ก็คืออยู่ในตั้งอยู่ในความเป็นจริงว่าผลไม้อะไรมันช่วยให้สุขภาพเราดี
เมื่อกี้อาจารย์หลุดคำว่านมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวนี่คือสามารถทำได้เช่นนมเปรี้ยว
เอาเนี่ยพอใส่ไปในนมเปรี้ยวเลย
นมเปรี้ยวที่เป็นที่เป็นแบบดื่มนะฮะ
รสชาติอร่อยแน่
อร่อยเลยครับ
อ้าวนี่คือตัวอย่างง่ายๆเลยนะ
อ้าวแล้วมันไม่ทำให้รสชาติของนมเปรี้ยวเปลี่ยนนะคะ
ครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ
เอาสิเดี๋ยวเราลองกันมา
ไม่เปลี่ยน
อ่า
อาจารย์ผมไม่เคยลองเดี๋ยวต้องลองกันหลังรายการหน่อย
ใช่
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงมีใส่กับผลไม้ใส่
ได้ น้ำ
ครับ
กับนมเปรี้ยว
ผลไม้
ครับ
ครับ
แล้วถ้าไปใส่กับอาหารคาวได้ไหมคะ
อ๋อไม่แนะนำครับ
ไม่แนะนำเออดีครับ
เราไม่แนะนำให้กินร่วมกับอาหารอื่น
ค่ะ
กินตัวนี้จบ
เพราะเป็นทานแทนอยู่แล้ว
เป็นอาหารที่ครบหมู่อยู่แล้ว
อื ม
แล้วอาการหิวหิวเนี่ยอาจารย์ครับ
เบาหวานจะโหยโหย
มันจะ เออ
ไม่มีปัญหา
อาการอาการมันจะรู้สึกอิ่มไหม
อิ่มครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งซองนี่อิ่มแน่นอน
หายโหยไหม เฮ้ย
เพียงแต่
ในนี้มีอะไรบ้าง
ในนี้จะมีอาหารครบหมู่ครับ
ค่ะ
ครบเนี่ยฮะ
ครบหมู่มีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินสารเส้นใย
ไม่เกินนะ
ไม่เกินครับ
อืมแล้ว
แต่ให้พลังงานต่ำ
แล้วทานบ่อยๆไม่มีผลเสียอะไร
สามารถทานได้ตลอดชีวิตต่อเนื่อง
เฮ้ย
อืมใครบ้างที่เหมาะคะ
ทุกคน ทุกคนที่อายุหนึ่งขวบ
คุณผู้ชมครับทุกคน
เด็กยังไม่เป็นเบาหวาน ก็ทานได้
เหมาะสำหรับทุกคนอย่างนี้ดีกว่าผมพูดคำนี้เลยถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมทำมาให้เพื่อในเชิงป้องกันกินเพื่อป้องกันหรือไปกินเพื่อร่างกายสุขภาพแข็งแรง
โอ้ อาจารย์อันนี้ดีจังเลยครับเชิงป้องกันคือเหมาะสำหรับทุกคนกินในเชิงป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ
ใช่
แต่ถ้าจะแก้ไข
ถ้าป่วยไปแล้วก็กินในการรักษาได้ในการบำบัดได้
ก็จะไม่เป็นไปมากกว่าเดิม
ครับแต่ต้องปฏิบัติตัวตามแผนโภชนาการพอสมควร
อ
โอ้มีมีประโยชน์มีประโยชน์มากเลยอาจารย์ครับอาจารย์จะต้องมาทุกวันพุธนะ
ื ม
ครับยินดีครับ
อาจารย์สัญญานะ
สัญญา
ยินดีครับ
ถ้าไฟแดงไม่เยอะมากเกินไปนะรถมันไม่ติดมากอาจารย์ต้องมานะมามามาพูดให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของโภชนาการเนี่ยนะครับ
<laughs> ยินดี ยินดีครับ อ่าได้
ค่ะ
ผมว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยผมชอบจังเลยอ่ะ
ครับได้
อ่ะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะรู้ต่อเนื่องแบบ
ครับ
รอไม่ไหวแล้วพุธหน้า จะติดต่อได้ยังไง
ครับ
เอออาจารย์
คะอาจารย์
ก็โทรไปที่ call center ของศูนย์ก็ได้รู้สึกจะขึ้นที่หน้าจอแล้วนะครับ
ขึ้นที่หน้าจอนะคะ
แต่อยาก
ขึ้นที่หน้าจอแล้ว
อยากอยากจะให้เน้นตัวตัวมือถือนะครับศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
สามสี่หนึ่ง ศูนย์สี่เก้าสี่
ค่ะ
ครับ
แต่
ซีเกลน Health Center
ครับหรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้
ครับ
ค่ะ ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
เว็บ
ครับ
my
ดอท มายซีเกลน ดอท คอม
ครับ
ครับ
นะคะอันนี้เป็น
ครับ
แล้วก็
ช่องทางการติดต่อ
แล้วก็ฝากทานแทนผมชอบชอบ
ทานแทน เดี๋ยวเราจะลองทำดู <laughs> แล้วจะต้องมาบอกต่อคุณผู้ชมว่าเรารู้สึกอย่างไรกับการรับประทานอาหารที่เป็นอาหารแบบนี้
ครับ
ครับเป็นประโยชน์อย่างสูงมากเลยอาจารย์ครับวันพุธหน้าเราเจอกันนะ
ครับ ครับยินดีครับ
นะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับอาจารย์ณัฐวัฒน์เอกธีรเศรษฐ์ครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม ความสวยรออยู่พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
อืม